เออ
มึงจะเอายังไงกับกู
มึงกับกู หันหลังคนละสามนัด ใครรอด คนนั้นได้แพรวพันธุ์
ได้กูตกลง
มาชี้ชัดตัดสิน ว่าใครจะสิ้นชีวิต
แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิต ที่จะไม่คิดขัดขืน
ถึงใครจะดับคงไม่ต้องเดา
จะใช้ มือเปล่าแทนปืน
พี่ใหญ่
แป๊ว โอ๊ย แป๊ว เดี๋ยว แป๊ว เล็ก แป๊วเดี๋ยว แป๊ววางปืนลง เล็ก
แม่ไม่ได้ทำ
แป๊ว
ไม่
แป๊ววางปืนลงก่อน
ไม่ได้ทำ
อีกแล้ว
อย่าเข้ามานะคะคุณเล็ก
แป๊วอย่า
แม่กลัว
เดี๋ยววางปืน
เสียงปืน
วางปืนสิแป๊ว
เสียงปืน เล็ก
เล็ก
ใหญ่เล็กเล็กปล่อยเล็ก
เออ
ใหญ่ เล็ก ลูกพ่อ
แป๊ว เล็ก
แล้ว
เล็ก
ปล่อย
แพรวพันธุ์
ใหญ่
แพรวพันธุ์
เล็กพี่ขอโทษ
แพรวพันธุ์แพรวฉัน ฉัน รัก เธอ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเสียงปรบ
ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับศิลปินครับ